สิงโตนั้นเป็น
มาอาหากินไปแล้วจะ
ออกหากิน สิงโตสี
มานั่นอาหารกินแล้วนอนพักผ่อนวุ้นโต ไออ่างก็คือสิงโต
ไลอ้อน
ไออ่างก็คือสิงโต ตาไหลเชียวหากินมาเลย
อยาก
กากไก่
เก้ง
ไก่กาเมื่อใจไก่ดักไก่ดักไก่สิงโตแต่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 
ไม่รู้ร้องอะไร
ดูกูชอบ โลโล
ให้ร้องเพลงสิงโตจะมาร้องเพลงฮีโร่ทำไมอ่ะ
ดี
เอาถ้าร้องเพลงสิงโตจบพ่อจะให้ฮีโร่ชุดหนึ่งเอา เร็ว
อีโลชุดหนึ่งหนึ่งร้อย อีโลชุดหนึ่งหนึ่งร้อย
อ่าถ้าถ้าร้องสิงโตจบพ่อให้ฮีโร่ชุดหนึ่ง
สิงโตก็คือไลออน ไลออนก็คือสิงโต
สิงโตนั้น
สิงโต เป็นตาป่าอาหารกินเวลาเชียวสิงโต สีน้ำตาลอ่อน
ตั้งใจร้องเออ
กินแล้วนอนพักผ่อนลุงโตไลออนก็ คือสิงโต ไลออนก็คือสิงโต ตอน โตหากินมาเลยกากาข้ากามาใส่ ไม่อยากตายกับไก่จิ้งโต จบแล้ว
เย่ผมให้ตัวเองหน่อย เย่เดี๋ยววันเสาร์ไปเอาชุดชุดอะไรนะ
ชุดสีโล
ชุดฮีโร่อีกชุดหนึ่งเนาะสีดำนะครับ
ดำ สีดำครับ
ยกมือด้วยยกโป้งด้วยยกโป้งด้วยยกโป้งด้วยสุดยอดสุดยอด
เป้า ก็
เก่งจังเลยครับมาจุ๊บพ่อทีจุ๊บพ่อที
เก่งจังเลยครับ
จุ๊บพ่อที